รือแก้ไขด้วยวิธีอะไรอ่ะไปเริ่มกันเลยกันแล้วกันนะครับ ข้อแรกนะครับ ผมอยากให้ทุกคนทราบก่อนว่า Lazada เนี่ยมีฟีเจอร์ที่ว่าวิเคราะห์ธุรกิจอยู่ ผมคิดว่าผู้ขายเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่เคยใช้ฟีเจอร์นี้นะครับ แล้วก็ใช้ไม่เป็นด้วยนะครับ ไม่เข้าใจว่ามันช่วยอะไรเราได้บ้างนะครับ คือตัววิเคราะห์ธุรกิจเนี่ยจะสามารถบอกได้ว่าสินค้าตัวไหนมียอดนะครับ ยอดขายยอดเข้าชม สินค้าอยู่ในตะกร้านะครับ เท่าไหร่ แล้วสินค้าตัวไหนไม่มียอดเข้าชมเลย ไม่มียอดขายเลยนะครับ ซึ่งในหัวข้อแรกในข้อแรกเนี่ยนะครับ ผมก็อยากจะให้ทุกคนมาดูก่อนว่าวิเคราะห์ธุรกิจนี่คืออะไรนะครับที่ Seller Center นะครับ แล้วก็ไปที่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ วิเคราะห์ธุรกิจเห็นไหม ศูนย์การทำการตลาดนะครับ แล้วก็ไปที่ อ่า โทษทีครับ ข้อมูลเชิงลึก วิเคราะห์ธุรกิจนะครับ เมื่อกดเข้าไปนะครับ ทุกคนจะมาที่หน้านี้ครับ แดชบอร์ด นะครับ จะมี แดชบอร์ด นะครับ แดชบอร์ด นะครับ แดชบอร์ด ก็จะบอกอะไรเราหลายๆอย่างนะครับ ก็คือจะมีสรุปยอดขายยอดเข้าชมนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของนะครับ เอ่อ ขายสินค้าอะไรไปบ้างเท่าไหร่นะครับ ลูกค้ามาจากช่องทางไหนอย่างเงี้ยครับ แดชบอร์ด ยอดเข้าชม ผู้เข้าชม สินค้าผู้ซื้อนะครับ ต่างๆนะครับ รวมถึงนะครับ เรียงระดับเลยว่าในแต่ละวันนะครับ มียอดเข้าชมเท่าไหร่ อ่า ในแต่ละสินค้านะครับ และเรียงตามยอดขายนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ตอนนี้ตัววิเคราะห์ธุรกิจเนี่ยซึมตัวหนึ่งคือเราสามารถดูได้ด้วยนะว่าลูกค้าเอาสินค้าเราเนี่ยกดใส่ตะกร้าไว้ไหมนะครับ อ่ะผมขออนุญาตกลับไปอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวผมจะลืมนะครับ ก็คือวิธีการเนี่ยเราสามารถดูได้นะครับ จากนี่เลยนะครับ ปึ๊บ จำนวนสินค้าในตะกร้า อัตราการเพิ่มสินค้าในตะกร้านะครับ ผู้ที่เพิ่มสินค้าในรถเข็นก็คือในตะกร้าเนี่ยนะครับ เราใส่ใช่ไหม เราอาจจะยังไม่ดูนะครับ ยอดขายดูแค่สามอันนี่ เสร็จแล้วเราจะดูอะไรครับ เราก็จะดูว่า เฮ้ย นะครับ มีรายการไหนที่ลูกค้าใส่สินค้าในตะกร้าไว้เยอะมากนะครับ อ่า เห็นไหม ก็จะมีของผมก็จะมี สิบสี่ สิบเก้า นะครับ สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือแม้แต่นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือสาเหตุที่มีการนะครับใส่ตะกร้าไว้อาจจะเกิดจากเลือกไว้ก่อน อาจจะแบบไว้เปรียบเทียบกับของร้านค้าอื่นนะครับ หรือแม้แต่รอช่วงโปรโมชั่น รอช่วงนะครับ รอช่วงลดราคา อ่า รอช่วงมีคูปองส่วนลดอะไรต่างๆ หรือรอกระตุ้นนะครับ เพราะฉะนั้นในสินค้ากลุ่มนี้นะครับ ที่ใส่ตะกร้าอยู่เนี่ยก็เหมาะนะครับ ที่จะเอามาทำโปรโมชั่นหรือเข้าร่วมแคมเปญ เราจะรู้ว่า อ๋อ ลูกค้าซื้อกลุ่มนี้เป็นหลักนะครับ สิบ สิบ รายการ สิบ รายการแรกเนี่ยอย่าลืมนะครับ เป็นฮีโร่ของร้านนะครับ เป็นฮีโร่ของร้านนะ อ่า โอเคนะครับ มีคำถามถามมาได้นะครับ สำหรับใครที่เข้ามานะ ปึ๊บ อ่า โอเคนะครับ มาต่อกันที่สไลด์นี่คือข้อแรกนะ เราต้องดูจากตัววิเคราะห์ธุรกิจว่าสินค้าของร้านค้าเราเนี่ยมีรายการไหนยอดเข้าชมสูง รายการไหนยอดเข้าชมต่ำ รายการไหนมียอดขาย รายการไหนไม่มียอดขาย และรายการไหนนะครับ มีลูกค้าเก็บใส่ตะกร้าไว้เยอะ รายการไหนไม่มีนะครับ เราจะได้ไม่รู้ว่าสินค้านะครับ หน้าแรก สิบ รายการแรกที่เป็น Top Hero Product ของร้านนะเป็นอะไร แล้วเราจะได้เอาไปทำโปรโมชั่นนะครับ ไปส่งเสริมการขายได้ถูกต้องนะครับ นะครับ อันนี้คือข้อแรกนะ หลังจากที่เราไปดูตัววิเคราะห์ธุรกิจนะครับ ว่าร้านค้าของเรารายการไหนยอดเข้าชมสูง ยอดขายสูงเป็น hero product ของร้าน เราเอาไปเน้น upscale ยอดขายจากกลุ่มนี้ รายการไหนที่ยอดเข้าชมต่ำไม่มียอดขายนะครับ อาจจะต้องลบและลงใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่แยกคราวนี้ทั้งสองวิธีนะครับ พอลบและลงใหม่เนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าเราทำรูปภาพอย่างไร ตั้งชื่อแบบไหนนะครับ เข้าร่วมโปรโมชั่นไหม หรือสุดท้ายที่มันไม่เกิดยอดขายเพราะอะไร เพราะสินค้าเรามันไม่ได้เป็นที่ต้องการในเวลานั้นนะครับ หรือคู่แข่งมันเยอะมาก จนลูกค้าเนี่ยมีตัวเลือกเยอะจนเกินไป และเราก็ไม่ได้ทำสินค้าที่เด่นกว่าเขา สุดท้ายมันก็ขายไม่ได้ มันก็ต้องยอม พูดตรงๆว่าเมื่อมันขายไม่ได้ แล้วทำราคาสู้เขาไม่ได้ หรือทำอะไรที่มันแตกต่าง นอกจากราคาสู้ร้านอื่นไม่ได้ ขายไม่ดีอาจจะต้องยอมเลิกขายรายการนั้นไป แล้วหาสินค้าอื่นมาลงนะครับ อ่ะ อันนี้นะครับบอกได้ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะ คราวนี้สินค้าที่เรารู้แล้วว่ามันมียอดขายและยอดเข้าชมสูงเนี่ย ให้เน้นกลุ่มนี้ก่อนนะครับ ทำโปรกับสินค้าที่มียอดขายและยอดเข้าชมสูงนะครับ ที่เราดูในวิเคราะห์ธุรกิจมาในหน้าแรกนะครับ แล้วให้จับคู่กับสินค้าที่มันไม่มียอดขายนะครับ อย่างเช่น เราใช้อะไรครับนำสินค้าไปเข้า Last Coin อันนี้คือหมายถึงกลุ่มที่มันมียอดเข้าชมสูงนะ สินค้าที่ลูกค้าเก็บใส่ตะกร้าไว้ หรือแม้แต่สินค้าที่นะครับมันมียอดขายอยู่แล้วเนี่ย ให้ไปนะครับเข้าร่วม Last Coin เข้าร่วมแคมเปญนะครับ Flexi Combo มีทำไหมนะครับ เย็กซี่เย่งรถนะครับทำคูปองส่วนลดไหม หรือมีงบประมาณในการเอาไปทำ Sponsor Search ก็คือการโปรโมทกับ Lazada หรือโปรโมทผ่าน partner ไหมนะครับ อันเนี้ยนะครับที่พอจะแนะนำได้นะครับ เพราะว่าทุกคนต้องเข้าใจว่ายุคนี้ในส่วนของ Marketplace ไม่ว่าจะเป็น Lazada หรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย การแข่งขันมันสูงมากนะครับ ร้านค้าที่ทำรูปแบบของร้านทำราคาได้ดีกว่าทำโปรโมชั่นที่ดึงดูดมันก็มีโอกาสนะครับไม่เห็นแต่หลักๆมันต้องเริ่มต้นจากว่าเราต้องเข้าใจว่านะครับตัวอัลกอริทึมหรือแพลตฟอร์มของ Lazada นะครับหรือแพลตฟอร์มอื่นเนี่ยเขามีการนำส่งลูกค้าไปแบบไหน อย่างของ Lazada เนี่ยนะครับเขาก็จะนำส่งสินค้านะครับหนึ่งจาก keyword ที่ลูกค้าค้นหาก่อนตรงกัน เพราะฉะนั้นตั้งชื่อก็อย่าตั้งตามที่ลูกค้านะครับตามที่เราเรียกอย่างเดียวต้องตั้งชื่อตามที่ลูกค้าเรียกด้วย เสร็จแล้วเนี่ยสินค้าเมื่อมันมี traffic มากขึ้นเราก็ต้องเอาไปทำอะไรครับ มียอดขายมาก มีเริ่มมียอดขายก็ต้องเอาไปทำโปรกับสินค้าที่มียอดขายและยอดเข้าชมสูงนะครับตอนนี้ขออนุญาตข้ามไปเรื่อยๆนะครับอ่านะครับ ต่อไปข้อสาม การที่คุณจะเพิ่มยอดขายนะครับ ส่วนหนึ่งเราก็เอาสินค้าที่เราเนี่ยครับ เราเนี่ยเช็คมาแล้วว่ามียอดเข้าชมและยอดขายสูงเนี่ยเอาไปทำเรื่องของการโปรโมท ซึ่งทั้งงบประมาณในการทำโปรโมทผ่าน Lazada ไม่มีอาจจะแบบว่ากำไรไม่พออะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าการโปรโมทผ่าน Lazada นับที่ยอดคลิก ผมแนะนำว่าให้ลองไปทำโปรโมทผ่าน partner นะครับ ซึ่งการโปรโมทผ่าน partner เนี่ยมันต่างอย่างนี้ครับ การโปรโมทผ่าน partner เนี่ยนะครับ ดูนะครับช่องแรกช่องสองช่องสามนะ ช่องแรกเป็นการโปรโมทผ่าน Lazada ช่องที่สองเป็นการโปรโมทสินค้าแนะนำใน Lazada และช่องที่สามเป็นการโปรโมทผ่าน partner ซึ่งการโปรโมทผ่าน partner เนี่ยถ้าลูกค้าเข้ามาชมสินค้าจะไม่เสียเงิน แต่ถ้าลูกค้ากดซื้อสินค้านะครับจากการแนะนำของ partner ร้านจะเสียค่าคอมมิชชั่นเริ่มต้น สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเพิ่มก็ได้นะครับ แต่ลดได้ต่ำสุดไม่ไม่ไม่ควรต่ำกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ เพราะว่า Lazada เขาล็อกไว้นะครับ ข้อดีก็คือ ถ้าค่าคอมมิชชั่นมันเหมาะสมสมน้ำสมเนื้อและน่าสนใจ จะมี partner ของ Lazada ที่นะครับเป็นแพลตฟอร์มต่างๆ เป็นเว็บไซต์ เป็น เค โอ แอล ดึงสินค้าเราไปขาย นะครับ เช่นสมมติสินค้าเราเนี่ยกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราบอกเฮ้ยแบ่งให้ partner สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม เราก็ไปตั้งค่าเสร็จแล้วก็เขาก็จะมี partner ของ Lazada มาเลือกสินค้าเอาไปโปรโมท นะครับ เอาไปแนะนำหรือแม้แต่ตัว Lazada เองเอาไปแนะนำแบบนี้ก็จะช่วยให้สินค้าในร้านค้าเรามีโอกาสมองเห็นมากขึ้น และมีโอกาสเพิ่มยอดขายจาก นะครับสินค้ากลุ่มนี้ด้วยนะครับจากการทำโปรโมทด้วยนะอันนี้คือการโปรโมทผ่าน partner นะครับอันนี้ก็มีคลิปทำไปแล้วนะครับสามารถย้อนดูได้นะครับการโปรโมทผ่าน Lazada แล้วก็การโปรโมทผ่าน partner ด้วยนะครับอันนี้ผมมีสอนไปแล้วผมก็แค่เอามาสรุปรวมว่าเราจะอัพยอดขายนะครับหรืออัพยอดเข้าชมจากวิธีการไหนบ้างนะครับ ต่อมานะครับจำได้ไหมครับย้อนกลับไปเมื่อข้อแรกที่ผมบอกว่าเราจะเห็นว่าจะมีสินค้าที่ยอดเข้าชมสูงกับสินค้าที่มีนะครับยอดเข้าชมต่ำซึ่งไอสินค้าที่มียอดเข้าชมต่ำเนี่ยผมผมแนะนำว่าถ้าผ่านไปสามเดือนหกเดือนลองเข้ามาดูตรงนี้ลบทิ้งซะนะครับแล้วลงใหม่นะครับแล้ววิธีการลงใหม่เนี่ยอยากให้ทุกคนลองปรับเรื่องของภาพและรายละเอียดนะครับคือหนึ่งตั้งชื่อให้ลูกค้านะครับหาเจอด้วยการใช้นะครับเครื่องมือที่ของ Lazada คือ ใส่ชื่อสินค้าตามที่ลูกค้าค้นหาหรือแม้แต่อยากให้ลูกค้าเจอร้านค้าเราแบบค้นหาตามชื่อร้านก็ต้องเอาชื่อสินค้าครับใส่ชื่อแบรนด์หรือชื่อร้านลงไปด้วยนะครับ พอลูกค้าเจอปั๊บค้นเจอแล้วเนี่ยลูกค้าจะคลิกฟังให้ดีนะครับลูกค้าจะคลิกดูสินค้าของเราก็จากรูปภาพ บางคนอ่ะทำรูปภาพแบบเอ่อ copy ร้านอื่นมาและรูปแบบของแต่ละร้านเนี่ยบางทีเห็นว่าเอ้ยร้านนั้นขายดีก็จะไปใช้รูปเดียวกับเขาบางอย่างมันทำได้บางอย่างมันทำไม่ได้พอมันไปใช้รูปเดียวกับเขาแล้วลูกค้ากดเข้าไปว่าไอ้สินค้ามันไม่ใช่ตัวที่เขาต้องการหรือว่ามันไม่ใช่ร้านที่เขาต้องการบางทีแบบมันดูมันดูว่าไปเอ่อเขาเรียกอะไรเหมือนร้านอื่นจนเกินไปจนลูกค้าหนีนะครับลูกค้าหนีก็ แนะนำว่า นะครับลองสำรวจดูว่าสินค้าเราเนี่ยถ้า search ด้วยคำที่เราตั้งชื่อจะเจอเราอยู่หน้าไหน นะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างนะที่ผมให้ดูเนี่ยนะครับนี่คือหน้าแรกของสินค้าสี่แบบสี่ สี่รายการนี้ ในหน้าแรกเนี่ยจะเห็นได้ว่ารูปภาพอ่ะจะไม่เหมือนกัน คราวนี้ลอง ลองคิดตามนะว่าถ้าเราเป็นลูกค้าครับ ถ้าเราเป็นลูกค้า นะครับ เราจะเลือกกดรายการไหนล่ะเพราะเวลาลูกค้า search เจอใน Lazada ครับ เขาเจออย่างเงี้ยหน้าแรกอ่ะสี่รายการอ่ะแล้วเขาสามารถไถ หน้าจอโทรศัพท์ขึ้นไปอีก ห้าถึงหก ครั้งหรือสิบครั้ง สิ่งที่ทำให้ลูกค้าหยุดแล้วกดดูสินค้าเราได้ก็คือรูปภาพ หลายคนเนี่ยสงสัยว่าทำไมของตัวเองไม่มียอดเข้าชมสงสัยว่าทำไมสินค้าของตัวเอง ไม่มียอดขายอันดับแรกเลยก็คือต้องกลับมาดูก่อนว่าตั้งชื่อลูกค้าค้นหาเจอเสร็จแล้วพอลูกค้ามาเจอลูกค้าจะกดดูสินค้าเราไหม จุดหนึ่งก็คือการใช้รูปภาพที่แตกต่างสะดุดตาแล้ว น่ากดซื้อ นะครับ น่ากดซื้อ น่ากดเข้ามาดู เมื่อไม่มีลูกค้ากดเข้ามาดูมันจะขายได้ไหมอ่ะ มันก็ขายไม่ได้ แล้วเราก็จะมาบอกกันว่า ทำไมขายไม่ได้เลย อ่าโอเค ผมเข้าใจแหละว่าบางทีอ่ะเราทำทุกอย่างแล้วมันขายไม่ได้ มันอาจจะเกิดจากปัจจัยเช่น สินค้ามันหมดเรื่องของเทรนด์ไปแล้ว ไม่มีความต้องการหรือมันแข่งขันกันเยอะมาก จนแบบลูกค้าไม่จำเป็นต้องซื้อร้านค้าเรา อะไรแบบเนี้ยนะครับ คราวนี้พอเสร็จแล้ว นะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องปรับภาพพวกนี้แหละ แล้วลองดูนะในในหน้าแรกเนี่ยของการการนะครับ การค้นหาเนี่ยจะมีรูปลำโพง พวกนี้คือร้านที่เขามีงบประมาณหรือเขาพร้อมจ่ายเพื่อการันตีตำแหน่งให้อยู่ หน้าแรก นี่คือการโปรโมทผ่าน Lazada พร้อมจ่ายเงินให้อยู่หน้าแรก นะครับ และคิดดูนะ ถ้าเกิดคุณไปโปรโมทอ่ะให้อยู่หน้าแรกอ่ะ แล้วคุณไม่ทำรูปภาพ ให้มันสะดุดตาให้ลูกค้าอยากจะกดซื้อเข้ามา กลายเป็นว่าคุณโปรโมทไปปั๊บเขาไปซื้อร้านข้างๆครับ นะครับ เขาไปซื้อร้านข้างๆอ่ะไปซื้อร้านข้างๆยังไงอ่ะผมให้ดูรายการเนี้ยคอกกันเด็ก ร้านเนี้ย ถามว่ารูปสินค้าไหมสวยไหมก็สวยนะ ภาพสีขาว นะครับ คราวนี้ แต่ถ้าเป็นผมล่ะโอ้โหอุตส่าห์ทำอย่างนี้มา ไปดูร้านที่คู่กันข้างๆสิก็ทำกรอบมีข้อมูลบางอย่าง มีขนาดนะครับ มีแบรนด์มีโลโก้ เป็นผมผมก็ดูแล้วผมก็ไปกดร้านข้างๆอยู่ดี พอกดปุ๊บเสียค่า ad ค่าโปรโมทแต่ร้านข้างๆไม่เสียค่าโปรโมทแล้วมีโอกาสขายได้ด้วย เพราะว่ารูปภาพมันแตกต่างกันชัดเจน นะครับ อันนี้ก็คืออันนึงนะ อยากให้ลองปรับดูนะครับ ขายอาหารก็ต้องควรจะเห็น อาหารเห็นเนื้อนะครับ ของอาหาร นะครับ หรือมีคนมานั่งทานให้แบบดูน่าทานอะไรเงี้ย มีข้าวร้อนๆมาหุงแบบอุ้ยเห็นน้ำพริกนี่แบบแหมข้าวร้อนๆนะนั่นน่าทานนะครับ รูปสวยอยู่แล้วใส่ข้อมูลหน่อยไหม ขนาดเท่าไหร่นะครับ วัสดุที่มาทำเป็นอะไรชื่อร้านอะไรการันตีไหม อ่าการันตีไหมจัดส่งเป็นยังไงจัดส่งเร็วหรือเปล่า นะครับอ่ารูปอันนี้ของผมเองนะรูปถ่ายก็สวยอยู่แล้ว แต่เอามาใส่ข้อมูลไหม นะครับ เป็นสินค้าแนะนำ นะครับ ช่วยอะไรได้บ้างนะครับเหมาะกับใคร นะครับ ใส่เพิ่มไหมนะครับ สินค้าบางตัว เอาคนมาเอาผู้ใช้มาถ่ายไม่ได้ ก็ใส่ข้อมูลและตามด้วยสัญลักษณ์ต่างๆ ใช้สัญลักษณ์ให้เห็นว่ามันเกี่ยวข้องกับใคร นะครับ เกี่ยวข้องกับสัตว์เกี่ยวข้องกับคนเกี่ยวข้องกับเด็กเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ นะครับนี่ครับนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับพวกเก้าอี้เห็นไหม นะครับ ก็จะมีจุดเด่นราคาเท่าไหร่มีโปรไหมลดเพิ่มเท่าไหร่ นะครับ แถมอะไรบ้างนะครับ ได้ทำหรือเปล่านะครับ แล้วก็ให้ดีเนี่ยควรจะทำธีมภาพเนี่ยเป็นธีมเดียวกันทั้งร้าน นะครับธีมภาพนะครับ ในการทำตรงนี้ควรจะทำให้เหมือนกันทั้งร้าน มันจะช่วยให้ ดูน่าสนใจมากขึ้น นะครับ ดูน่าสนใจแล้วลูกค้าจำได้ เห็นไหมการจัดวางสีข้อมูลพวกนี้ผมเข้าใจว่า นะครับ ร้านค้าส่วนใหญ่มันทำแบบนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้หรอก เพราะว่า เอ่อเรื่องของเรื่องของความอะไรความพร้อม งบประมาณในการจ้างคนมาทำหรือแม้แต่จะทำเองนะครับ ความรวดเร็วในการทำมันยาก ก็พยายามทำเท่าที่เราทำไหว นะครับทำที่เราทำไหวทำของเรามา ถ้าเกิดเรามี ถ้ามีเอ่อเป็นทีมงานคอยช่วยอ่ะแบบนี้มันทำได้เลย แต่ถ้าเกิดใครทำงานคนเดียวนะครับ ไม่มีคนช่วยเนี่ยก็ต้องค่อยๆปรับไป มันปรับทีเดียวไม่ทันหรอกนะครับอ่ะอันนี้คือข้อสี่เนาะข้อห้านะครับ สินค้าจะขายดีหรือขายไม่ดีเนี่ยอย่าลืมนะครับ เช็คคู่แข่งด้วย สินค้าเราที่เราขายดี เชื่อไหมว่าคู่แข่งก็เช็คเรา แต่ถ้าเราไม่เช็คคู่แข่งว่าเราขายเขาขายราคาเท่าไหร่หรือถูกกว่า หรือมีรีวิวดีกว่าทำคอนเทนต์ดีกว่า เราสู้ตรงไหนได้บ้าง อันนี้ถ้าไม่ทำคือพลาด ต้องไปเช็คครับเขาทำภาพสวยกว่า สินค้าเหมือนกันเอ้ยทำไมเขาทำออกมาดี ถ่ายภาพแบบไหน จัดมาแบบไหนเขามีโปรอะไรบ้าง รีวิวเป็นยังไง อันนี้ก็ต้องไปเช็คนะนะครับ ต่อมานะครับ ก็อยากให้มองอย่างนี้ครับ คือสินค้าเราถึงแม้ว่าเราอยากจะอยากขายเนาะ ถ้ามันไปต่อไม่ได้ในในเรื่องของราคา ค่าธรรมเนียมจนไม่เหลือกำไรอาจจะต้องตัดใจนะครับโละขายแบบขายเท่าทุนน่ะ หรือขาดทุนให้น้อยที่สุดแล้วเอาเงินก้อนนะครับ ไปมองเรื่องของช่องทางการขายใหม่ๆ หรือว่าไปมองสินค้าใหม่ๆ ที่มันน่าจะมีโอกาสทำกำไรได้มาขายแทนอายกตัวอย่างตอนนี้นะผมผมให้ดูผมอธิบายในมุมผมเองนะ ในมุมผมเอง ของผมเองเนี่ยผมยอมรับนะครับ สินค้าที่เป็นสินค้าแบบซื้อมาขายไปนะครับ สินค้านะครับ ที่เป็นแบบซื้อมาขายไปนะต้องบอกอย่างนี้นะครับ แล้วซื้อมาจากจีนเอามาขายโดยที่ไม่ได้ทำคอนเทนต์หรือเปลี่ยนอะไรแปลงอะไรเลย ยอดขายตกมากเหลือแค่ไม่กี่รายการที่ยังขายได้ ที่เหลือคือเราต้องไปขายในราคาต่ำหรือว่าเท่ากับเขา เพราะว่าบางส่วนใหญ่เราทำคอนเทนต์ไม่ได้ต่างจากเขาเลย แต่สินค้าของผมเองเนี่ยซึ่งผมวางแผนมาก่อนหน้านี้ สามสี่ ปีว่าผมจะทำสินค้าที่เป็นแบรนด์ในชื่อผมออกมาเนี่ยมันยังขายได้ขายได้เรื่อยๆด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ชื่ออะไรแบรนด์ผมเนี่ยชื่อว่า Neko N E K O แล้วก็ C A R E นะครับจะชื่อว่า Neko Care นะครับ Neko Care ก็เนี่ยเขาจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับชื่อนะอ่าคำว่า Neko Care เฉยๆไม่ใช่ Neko นะ Neko นะฐานแมวของเขาผมก็อันนี้เป็นแบรนด์ผมเองคือแบรนด์บ้านๆเลยฮะก็คิดว่าจะทำออกมาก็จะมีสินค้ากลุ่มผงซักฟอกนะครับแชมพูอาบแห้งทรายแมวแล้วก็ล่าสุดเนี่ยอันนี้ผมเพิ่งผลิตออกมายังไม่ได้โปรโมทสักเท่าไหร่ก็คือยังไม่ได้ทำโปรโมทอะไรนะครับเป็นนะครับ hand cream ครีมทาแมวข่วนนะครับก็คือสำหรับคนที่เลี้ยงแมวแล้วโดนแมวข่วนบ่อยๆเราก็ทำครีมออกมาเพื่อทาเพื่อให้มันนุ่มให้มันสมานนะครับแล้วก็ให้ช่วยให้รู้สึกว่าเอ้ยมันสบายหายเร็วขึ้นสำหรับคนที่เลี้ยงแมวแล้วก็ทำออกมาเป็นหลอดแบบนี้ทำดีไซน์ packaging เห็นไหมครับว่าดีไซน์แบบนี้มันแตกต่าง เห็นไหมมันแตกต่างที่มันไม่ค่อยมีใครทำแบบนี้ก็คือเราก็ต้องมาคิดว่าสินค้าเราเนี่ยจะไปใน way ไหนจะทำยังไงให้มันแตกต่างหรือมันเด่นตรงไหนได้บ้างถ้าตัวที่เราขายอยู่คู่แข่งมันเยอะเราอาจจะต้องหาจุดเด่นของสินค้าออกมานะครับอันนี้คืออันหนึ่งนะครับนี่คืออันหนึ่งโอเคนะนี่ผมไปดูตัวอย่างว่าที่ผมมาคุยเนี่ยไม่ใช่แบบโอ้ผมคุยอย่างเดียวว่าได้ทำหรือเปล่าเนี่ยผมก็ทำไม่เห็นให้ให้ดูว่าเราก็มีทำของเราแต่ถามว่าไอ้สินค้าที่มันซื้อมาขายไปทั่วไปเนี่ยมันมัน น้อยละน้อยน้อยนะครับ ที่แบบซื้อมาจากจีนแล้วมาขายเนี่ยโหเหลือไม่กี่รายการนะครับ เจอทั้งคนจีนคนไทยกันเองตัดราคากันเละมาหมดแล้วนะครับ ถามว่าค้างสต็อกไหมก็เยอะเหมือนกัน <laughs> ก็ทยอยปล่อยอยู่นะครับแต่ก็ไม่ได้สั่งเพิ่มแล้วนะครับ เพราะว่าการขายของ Lazada เนี่ยค่าใช้จ่ายดูฝั่งขวามือนะครับ ค่าธรรมเนียมคงที่นะครับ ค่าธรรมเนียมคงที่ก็จะมีต้องจ่ายคือ สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่าธรรมเนียมการชำระเงิน ค่าธรรมเนียมการขายนะครับ ตั้งแต่ ห้าจุดสามห้า จนถึง แปดจุดห้าหก แล้วแต่ category นะครับ แล้วก็เรื่องของซ้ายมือนะครับ ค่าธรรมเนียมการใช้งานนะครับ แพลตฟอร์มต่างๆนะเอ่อแพลตฟอร์มของ Lazada เป็นฟีเจอร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Last Coin Last Bonus นะครับ หรือว่าเข้าร่วมแคมเปญนะครับ การโปรโมตต่างๆเนี่ยอยู่ที่เราใช้นะครับ ก็จะมีค่าธรรมเนียมเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นเอาพวกนี้มาคำนวณว่าไหวไหมนะครับเนาะนะครับ การเพิ่มยอดเข้าชมยังไงก็ต้องเข้าแคมเปญนะครับ และใช้โปรต่างๆที่ Lazada ให้เลี่ยงไม่ได้นะครับ แต่ก็อย่าอย่าลืมในช่วงแรกที่ผมบอกอะไปที่วิเคราะห์ธุรกิจ การควรจะเข้าแคมเปญอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้เน้นตัวที่มียอดขายยอดเข้าชมสูงอยู่แล้ว ก็มีโอกาสที่จะขายได้มากมากเลยทีเดียวในช่วงแคมเปญใหญ่ๆนะครับ ซึ่งแคมเปญใหญ่ของ Lazada ตอนนี้ เก้าสิบเก้า ใช่ไหมวันนี้ เก้าสิบเก้า เดี๋ยวจะมีอีก สาม แคมเปญใหญ่ ซึ่งผมอยากให้โฟกัสไปที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด กับ สิบสอง สิบสอง สิบ สิบ เนี่ยไม่เข้าก็ได้ แต่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด กับ สิบสอง สิบสอง เนี่ยให้เล็งไว้เลยว่าสินค้าของเรารายการไหนเนี่ยที่มันเข้าร่วมไหว อยากให้เข้าหรือแม้แต่ว่าเข้าร่วมไปแล้วเนี่ยอาจจะเท่าทุนหรือหรือได้กำไรน้อย ก็อยากให้เข้า เพราะว่ามันในการเพิ่ม traffic นะครับเพิ่มเพิ่ม traffic ให้กับสินค้าของเราเองด้วยนะครับ อันนี้ฝากไว้นะฮะฝากไว้นะนะครับ เก้าสิบเก้า อ่ะสุดท้ายนะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่นะครับบน Lazada เนี่ยเขาจะเน้นเรื่องของความมั่นใจของดีของแท้มีคุณภาพ เราต้องทำภาพลักษณ์ของร้านค้าของเราเนี่ยเวลาลูกค้ามาซื้อของไปแล้วเนี่ยหรือว่าเข้ามาดูที่ร้านเนี่ยให้น่าเชื่อถือตั้งแต่การทำภาพการทำรายละเอียดรีวิวการจัดส่งให้ดีกว่าเดิมนะครับ ก็คือการสร้างแบรนด์ร้านค้านี่แหละนะครับ ขายสินค้าอย่าขายแบบทุกอย่างในร้านกำหนดกลุ่มสินค้าในร้านให้ชัดเจนนะครับ ให้ลูกค้าเวลาเข้ามาแล้วจำได้ว่าเราขายอะไร ตั้งชื่อร้านควรเป็นภาษาอังกฤษนะครับ สินค้าหลักที่ขายคือสินค้าอะไร รูปภาพสินค้ารูปแบบเหมือนกันทั้งร้านนะครับ คุณทำรูปแบบเหมือนกันทั้งร้าน แล้วก็การบริการหลังการขายนะครับ เอาแบบร้านให้น่าสนใจ แล้วก็จุดเด่นที่ต่างจากร้านค้าอื่นนะครับ พยายามคิด หัวข้อเนี้ย เจ็ดแปด ข้อเนี่ยนะครับให้ออกนะครับ แล้วนำเสนอออกไป มันคือการทำตั้งแต่เริ่มต้นและวางแผนระยะยาว วันนี้ถ้าเกิดว่าใครขายอยู่แล้วรู้สึกว่าโอ้ยอดมันตกเหลือเกินขายไม่ค่อยดี เราต้องมาดูตรงนี้ด้วยว่าคุณทำเรื่องพวกนี้หรือยังนะครับ ถ้าไม่ทำลงเอาอะไรไปลงขายเนี่ยมันก็เกิดยอดขายยากนะครับ ยกเว้นว่าโหโชคดีไปเจอสินค้า hero product ห่านทองคำห่านทองคำคืออะไรสินค้าที่แบบอยู่ๆคนไม่ค่อยขายแล้วเราขายเราเจอปุ๊บเรามาขายลูกค้าแบบเข้ามาเจอเฮ้ยร้านนี้มีขายด้วย ซื้อกันกระหน่ำซื้อกันอันนั้นคือห่านทองคำนะครับแต่
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับ แล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆ เกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ